เอาไปไหนครับ
ไปซ้อมบอล
ไปซ้อมบอลเหรอหนาวนะ เอานี่ขึ้นหน่อยลูก มันหนาวครับ เออ
แม่รอนะ
แม่รอนะ
อ่ะ
รอทำไมครับ
กินหมูหมูย่างกับข้าวเหนียวดำ
กินหมูย่างกับข้าวเหนียวดำ <laughs> ให้แม่รอใช่ไหมวันนี้
ให้แม่รอ
โอเค เดี๋ยวแม่จะรอครับ โอเค แต่ค่ำหน่อยเนาะ เดี๋ยวแม่ทิวกลับมา ค่ำหน่อยค่ำหน่อย เอาจักรยานก่อน ช่วย ช่วยนะ
ไม่ช่วย
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ลงไป ข้างล่าง เดี๋ยวล็อกประตูก่อน ให้แม่รอใช่ไหม
ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่ล็อกประตู
โอเค
นี่ห้องเก็บของดอกจ้ะ ห้องเก็บของ ลงไปเลยครับลูก ลงไปเลย อันนี้พอปิดอย่างนี้มันก็ล็อกเลยจ้ะ มาต้องใส่กุญแจแล้ว ปิดเลยล็อกเลย ให้ช่วยไหมครับ ช่วยไหมครับ
ไม่ช่วย
โอ้โห เก่งนะ แรงข้าวเหนียวนะเนี่ย ไม่ให้ช่วยเลยเหรอ
ไม่ช่วย
โอ้โห คือเนาะ <laughs> เก่งเนาะ
ครับ อย่างนี้
มันสูงไปไหมลูก สูงไปไหม
ไม่
โอ้โห จะไปแล้วเหรอ
ครับ
เหรอ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวแม่รอกินข้าวเหนียวใช่ไหม รอกินข้าวเหนียวหมูย่างใช่ปะ
ครับ
เหรอ
อืม
โอเค แล้วได้อะไรไปกินได้แตงกับแอปเปิ้ลนะ
แบบพัดด้วย
โอเคฮะแด
ไอ้ก็มามา
อืม ดีๆนะลูก ให้ยืนหนาวข้างนอกนั่นแหละ ยืนหนาวไปเลย ลืมกุญแจ ลืมกุญแจบ้านเอาเปิด ให้ยืนหนาวข้างนอกไปเลยอ้าว
ขอบคุณครับ
อ้าว แล้วลืมกุญแจบ้าน คือเนาะ ถ้าแม่ไม่อยู่ทำไงเนี่ย
เออ
แม่ไม่อยู่ยืนหนาวข้างนอกอ่ะ
เราเนี่ย
ถ้าเดี๋ยวถ้าแม่ถ้าแม่ไม่อยู่เนี่ย
อ่า อือฮึ
ถ้าแม่ไม่อยู่บ้านเนี่ยใครจะเปิดประตูให้ยืนหนาวข้างนอกเลยนะ
ทำไมโรงเรียน
ไปโรงเรียนแล้วไปทำไมโรงเรียน
Ja. Det er varm?
เออมันร้อนที่โรงเรียน
อือฮึ
อ่าอ่าอ่าทำไรอะ
อ้าวข้าวเหนียวสีดำ
ข้าวเหนียวสีดำ
และสีม่วง
<laughs> สีม่วง
แซ่บดี
สีม่วงหรือสีดำ
แซ่บดี
เขาเรียกข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำนั่นแหละไม่ใช่เรียกข้าวเหนียวม่วง
เนาะ ม่วงดำ
อ่า นั่นไงกลับถึงโรงเรียนก็ประมาณเนี้ย
ไม่มีอะไรกินนะไม่มีอะไรเอ่อน้ำตาล
อยากกินน้ำตาลน้ำตาลเหรอ ก็เอาคุกกี้หนึ่งแผ่นก็ช่วยได้ แล้ว
Jeg kan ikke spise sukker på uke, mamma.
ซุกี้เอ่อคุกกี้
Jeg kan ikke spise sukker. Det er sukker. Jeg kan ikke spise sukker.
ก็อยากได้น้ำตาลน้ำตาลบางทีน้ำตาล
<gasps>
น้ำตาลมันจะตก คืออะไร
โอ้ หมู
เออใครสั่งเนี่ยเมนูเนี้ย ใครสั่งเมนูนี้
แม่
แม่เหรอ แม่ไม่ได้สั่ง
ผมสั่งข้าวเหนียวดำ
น้องสั่งหมูย่างเออ เข้ากันน้องบอกให้รอนะวันเนี้ย
อือฮึ
อืม โอ้มาค้นหาอะไรกินนะเนี่ย
วันนี้ วันนี้ผมไม่มีคนแจแล้วก็ไม่มีคนแจอันนี้
กุญกุญแจตู้โรงเรียนเหรอไม่มีแล้วก็กุญแจบ้านก็ไม่มี
แล้วไม่เป็น Men jag har all i min ryggsäck. Jag tar med allt jag pluggar. Och så jag har allt.
อ่ะฮะ Så tung tilbake til skolen i morgen. Sånn ja. Det lærer seg. Det lærer deg om at
แม่รักผม
แม่รักผม แม่รักอเล็กอยู่แล้วแต่ว่าแม่ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าอเล็กลืมกุญแจเพราะว่าบางทีแม่ไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ตลอดเนาะ อันนั้นอะไร
ลาซานญ่า
อือฮึ เออ ไปเปลี่ยนตัวนั่งเออเปลี่ยนตัว เปลี่ยนเสื้อผ้าอือฮึเดี๋ยวบอกทุกคนก่อนวันพุธจะไปไหน
อือฮึ วันพุธจะไปหมอ
จะไปหมอ
ดูขา
วันพุธจะไปหมอดูขาดูขาตรงไหนอเล็กเจ็บตรงไหน
นี่
เจ็บตรงนี้ใช่ไหมเวลาวิ่งใช่ไหม
อือฮึ
วันนี้ก็เลย
แล้วก็อันนี้
ตรงข้อขาด้วยใช่ปะ
นี่
อ๋อเออเออมันมีปัญหาเวลาวิ่งใช่ปะ ได้ ได้เวลาอีกวันพุธใช่ไหม
อือฮึ
อืมอเล็กบอกทุกคนเรื่องนี้หน่อยลูกมือ เป็นยังไงอะ
ดี
ดีมากเหรอ มือเพิ่นนั่น มือเพิ่นแห้งแล้วจ้ะทุกคน
อือฮึ
คือมือไม่มีเหงื่อแล้วเนาะ
อือฮึ
สามร้อยเข็ม
นี่
เย็นประทินอเล็กกลอ บอกว่าสามร้อยเข็มมันซอยได้จ้ะเรื่องเรื่องเหงื่อเนาะแต่ว่าจะหายขาดหรือเปล่าต้องรอเวลา ตามที่บอก Hvor mange noen person lenge det holder lenge
ไม่รู้ Det er forskjellig.
Det forskjellig
To måneder til ni måneder.
สาม
Nei, to.
สองเดือนถึงหนึ่งปีเนาะ เออ ถ้าถ้ามันจะช่วยได้แต่ก็ไม่เป็นไรถ้ามันถ้ามันมีเหงื่ออีกเราก็ไปฉีดอีกเนาะอืม
อือฮึ
สี่พันหกมันก็ช่วยได้อยู่อะเล็ก
อืม ครับ
แพงแต่ก็คุ้มมาลูก เออเออดีใจไหมช่วงนี้
อือฮึ
เออ แต่ว่าก็ยังไม่ดีใจตรงเจ็บขาเนาะ
อืม
อเล็กจะมีแข่งอีก Det har uh, stor tävling i vinter ใช่ไหม
นี่
เอ่อเดือนเดือนอะไรนะธันวามกรากุมภา Det er tre måneder ใช่ไหมเอาบอกทุกคนสิไม่ใช่อ้าวอเล็กจะมีแข่งช่วง
ครับ
winter เลยจ้ะ
อือฮึ
แข่งแข่งวิ่งแข่งแข่งหลายประเภทอะไรประมาณนี้เนาะประมาณช่วง winter
ไม่ขึ้นทำ
ช่วง winter ใช่ไหม ก็จะ จะมีแข่งกรีฑาแต่ว่าบิตได้
ไม่ไม่
ถ้าถ้าอุดริกเซกเดวุนอิริกัน Det kan snakke jo
นี่ yes
แต่ก็ ไม่รู้จะได้เข้าร่วมหรือเปล่าเนาะเล็กเนาะ
อือฮึไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยวต้องเอ่อวันพุธต้องไปหาหมอก่อนเนาะ
ครับ
เออ โอเค Slapp av
อือฮึ ครับ
บอกให้เพื่อนพักผ่อนจ้ะกระเป๋ากันนักหนักกระเป๋า โอ้โห